สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศภายในตัวเมืองขุนหาญนะครับ หรือว่าบรรยากาศภายในตัวอำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket นะครับ อำเภอขุนหาญก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัด Sisaket ที่มีความเจริญพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ อำเภอนี้ ก็มีเทือกเขาพนม ดงรักนะครับ เป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างไทยกัมพูชาก็ เป็นเขตอำเภอขุนหาญนั่นเองนะครับ ก็ไล่ยาวมาจากสุรินทร์ มาทางอำเภอบัวเชษมาภูสิงห์มา ขุนหาญนั่นเอง ขุนหาญกันทรลักษ์นะครับ เป็นแนวกั้นชายแดนไทยกัมพูชาครับ เป็นอำเภอที่มีความเจริญพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นอำเภออยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชาครับ นี่คืออำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ขวามือก็เป็นตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญนะครับ นี่ครับตลาด ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนต้นมันปลานะครับ วงเวียนต้นมันปลาครับ โรงเรียนต้นมันปลาอำเภอขุนหาญ จังหวัด Sisaket ครับ